สวัสดีครับผมพี่นัทนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมารีวิวรถจากค่ายของ Racing Rally นะครับรหัสของเขาคือ 1802 นะครับสเกลของเขาอยู่ที่1:18นะครับตัวนี้ที่ผมชอบก็คือว่า งานนะครับตัวนี้งานเขาสวยมากสีที่เขาให้มานี่ให้ดูใกล้ๆนะครับมันจะเป็นสีดำด้านนะครับ body เป็นพลาสติกABS เนื้อแข็งนะครับมียางอะไหล่ให้นะครับสไตล์รถตัวนี้นะครับเป็นสไตล์รถ short course นะครับขับเคลื่อน4ล้อรีโมทที่ให้มากันนี่ 2.4 นะครับ match กับตัวรถเลยนะครับดำน้ำเงินรีโมทก็ดำน้ำเงินนะครับมันจะเข้าชุดกันนะครับแบตเตอรี่ที่ให้มา เมื่อเทียบกันหลายๆยี่ห้อผมบอกเลยให้แบตมาอย่างแรงนะครับเป็นตัวนี้ 9.6 นะครับตัวนี้ชาร์จเต็มก็ประมาณอยู่ที่ 12 เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแบตก้อนนี้ผมบอกก่อนถ้าเล่นไปแล้วแล้วมันเสียหรือมันเสื่อมนะครับแนะนำลองหาแบต 3S ก้อนบางๆใส่ดูนะครับผมว่า มันใช้ได้แน่นอนนะครับความแรงไม่ต้องพูดถึงตัวนี้ราคาจำหน่ายนะครับผมบอกไม่แพงและรถมันแรงนะครับแรงใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมีทดสอบวิ่งให้ดูนะครับโอเคก่อนอื่นเลยนะครับมาดูเรื่องของรายละเอียดของรถรุ่นนี้นะครับระบบขับเคลื่อนที่ผมแจ้งนะครับขับ4นะครับเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อแล้วชุดนี้ที่สำคัญคือ มันมีเกียร์นะครับเห็นไหม มันมีชุดเฟืองท้ายเฟืองหน้าเฟืองท้ายนะครับ แล้วขับเคลื่อน4ล้อดูนะผมหมุนล้อมันก็ไป หมุนล้อหลังมันก็ไปนะครับเป็นเพลาอยู่เส้นข้างๆวิ่งออกไปนะครับ ระบบเขาก็เป็นระบบของ Speed Control นะครับเลี้ยวยังเป็นคงเป็นมอเตอร์อยู่นะครับ โอเคมาดูในส่วนของระบบรองรับน้ำหนักหรือปีกนกเขานะครับแจ้งก่อนอิสระ4ล้อหมายความว่านี่ดูนะครับผมกด มันก็ยุบด้านใดด้านหนึ่งนะครับอันนี้ผมกดมันก็จะยุบ นะครับดูนี่ช่วงปีกนกเขานะครับมันจะยุบได้อิสระนะไม่ได้เป็นคานแข็งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดคล้ายๆชุด Universal นะครับหรือเป็นชุดกระดูกหมานะครับลักษณะนี้ นะครับความเร็วสูงสุดเขาบอกข้างกล่องเขาตีไว้25แต่ผมลองแล้วมันน่าจะได้นะผมเผลอว่าเกิดด้วยนะครับเรื่อง torque เรื่องลำต้นผมว่าดีเลยนะครับออกตัวพุ่งอยู่นะครับ อันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่งนะครับรายละเอียดก็กันชนหน้ากันชนหลังแบตเตอรี่ผมก็แจ้งไปหมดแล้วรีโมทผมก็แจ้งไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบเล่นกันดีกว่า ครับหลังจากที่เราชาร์จแบตเตอรี่แล้วนะครับนี่ครับพร้อมนะครับอย่างที่ผมบอกเป็น speed control คืออย่างนี้นะครับดูนะขับเคลื่อน4ล้อเบา มันจะไปช้าๆนะครับลอง นะครับแรงออกต้นใช้ได้